เกือบเป็นเรื่องแล้วนะครับเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะออกมาโพสต์เตือนภัยสุขภาพนะครับแบบตรงๆแบบไม่ห่วงลุกนะครับหลังเผลอกินของผสมกันแบบแปลกๆโดยไม่คาดคิดซึ่งเธอได้โพสต์ว่าทุกคนทุเรียนโค้กยาแก้แพ้อย่าหาทำนะคะตอนนี้เพชรยังลุกไม่ขึ้นเลยค่ะซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆนะครับซึ่งเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงซึ่งหลายคนเนี่ยก็เข้ามาเตือนกันว่าอันตรายจริงๆไม่ควรเลียนแบบจ้าทุเรียนโค้กเบียร์ยาตุยค่ะแม่ซึ่งต่อมานะครับเพจจอกๆก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงนะคะกินบ่อยๆค่ะซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของพี่เพชรปากปลาร้าเลยก็ว่าได้นะครับใครที่จะคิดทำแบบนี้เนี่ยอย่าหาทำนะโอ้โหคุณแม่เขารู้กันมานานแล้วหรือเปล่าจ๊ะไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยนี่แหละธรรมชาติของคนสวยโอ้ยกูชมก่อนเดี๋ยวแม่มาด่ากู มาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับกรณีเชนธนานะครับกับมาดามเมนี่ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ธุรกิจร่วมกันแต่ก็มีปัญหาทางธุรกิจบางอย่างนะครับทำให้เชนธนาเนี่ยกลายเป็นลูกหนี้มาดามเมนี่และแม้แต่ตอนนี้นะครับเชนธนาที่ลำบากเนี่ยเขาก็พยายามขายของนะครับแล้วก็หาเงินมาทยอยจ่ายมาดามเมนี่เนี่ยไม่เคยขาดจนปัจจุบันเนี่ยหนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยเหลือประมาณ100ล้านบาทซึ่งในปัจจุบันนะครับเชนธนาเนี่ยก็เดินหน้าหาเงินใช้หนี้นะครับและทำเพื่อครอบครัวอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดเนี่ยเชนก็ได้ไลฟ์นะครับแล้วก็มีมาดามเมนี่เนี่ยมาช่วยขายของด้วยจนล่าสุดเนี่ยทำยอดทะลุไป100 ล้านเลยทีเดียวครับงานนี้เนี่ยมาดามเมนี่เลยประกาศกลางไลฟ์ว่าขอประกาศกับทุกคนไว้เลยว่าไลฟ์นี้เมย์ไม่เอากำไรไม่เอากำไรเลยสักบาทยกให้ใช้หนี้หมดเลยแล้วก็จะเอาเงินให้หลานด้วยซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาชื่นชมมาดามเมนี่ว่าโอ้โหสวยรวยมีน้ำใจและให้โอกาสคนด้านพี่เชนเนี่ยก็ซึ้งใจสุดๆเลยนะครับเพราะมาดามเมนี่เนี่ยเป็นเจ้าหนี้ที่ไม่เคยเอาเรื่องเลยไม่เร่งรีบไม่ทำเรื่องคดีมาฟ้องร้องตนยังไงเนี่ยแอดก็ขอชื่นชมมาดามเมนี่ด้วยนะครับขอให้ธุรกิจของมาดามเนี่ยปังๆนะครับและก็เรื่องความรักที่เป็นข่าวด้วยอุ๊ยและขอเป็นกำลังใจอีกแรงนะครับให้พี่เชนเนี่ยสู้หาเงินมาใช้หนี้เพื่อครอบครัวต่อไปครับ